มันดูแบบ กูไม่เข้าใจแบบมันไม่ใช่ธรรมชาติคน
มันไม่ใช่ธรรมชาติแต่ใช่แต่มึงต้องทำให้คนดูเห็นภาพว่าแบบรู้สึกอยู่กับ moment ที่มึงอยู่อ่ะ ตอนนี้นะครับอ๋อ
So tell me why you want me when I ain't nothing like your usual. I don't prance around, I don't fuss and pout, and I don't play the more delusional.
อยากให้โมเมนต์อยู่กูด้วยไหม
ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับกำลังจะเดินทางไปที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับเพื่อจะกลับบ้านที่ หนองคายนะครับ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หนองคายแล้วครับ คือจริงๆแล้ว ผมตั้งใจว่าผมจะ พูด ทักทายแนะนำกับทุกคน เปิดคลิปด้วย การแนะนำตั้งแต่อยู่สนามบินนะครับ ปรากฏว่าผมมาถึงสนามบิน เกือบไม่ทันครับ ซึ่งสิ่งนี้เกิดกับผมตลอดเวลาแล้วก็ไม่เรียนรู้สักทีนะฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้ถึงบ้านแล้ว แล้วก็ นี่เป็นการกลับบ้านที่ไม่ได้กลับบ้านนานมาก ก็เลย ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่จะ ทำ vlog นะครับเพราะว่าผมก็ ตื่นเต้นกับการกลับบ้านครั้งนี้แล้วก็จะได้เล่าให้ทุกคนด้วยว่าชีวิตที่หนองคายที่บ้านผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่า ครึ่งหนึ่งของชีวิตผมเนี่ย
ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำให้
มันก็อยู่ที่นี่แหละครับ เวลามีงานก็กลับกรุงเทพ เวลาว่างก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆอยู่ที่นี่ มีครอบครัวอยู่ที่นี่นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากหรอก ก็เป็น ไลฟ์สไตล์ประจำวันของผมไป แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าผมทำอะไรยังไงบ้าง ก็หวังว่ามันจะน่าสนใจนะ โอเค แล้วเดี๋ยวว่ากัน โอ้ ออกไหมวะ
ซ้าย
ปิ้ง ให้พี่บอลถือนี้ อันนี้พี่บอลนะครับ พี่บอลเป็น รุ่นพี่ครับ แล้วก็เป็น เอเย่นต้นไม้นะครับ
เออ
ผมก็มี ต้นไม้ที่พี่บอลหลอก ให้ซื้อเยอะมากเลยนะครับ
อืมมึงก็หลอกกูกันเลย
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนพี่บอล
ไปร้านต้นไม้ครับชัยสิริ
ไปดูต้นไม้ใช่ไหม
ไม่ให้เขาหลอก
ไปให้เขาหลอก
ไม่ให้เขาหลอกวันนี้ไม่ให้เขาหลอก
เยี่ย
ไม่รู้จะโดนหลอกอะไรบ้างขวาก่อน
ขวาเหรอ
นี่
หลงไปหมดแล้ว
อันนี้กูก็หลอกนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย มา
นี่ครับการส้มด่าง
นี่เหรอ การส้มด่าง
สวยไหม
สวยดิ
สวยเลย
ไม่หมอกอ่ะสวย
ถุย อันนี้มันเหมือนโกเด้น
นี่เท่าไหร่วะ อันนี้เท่าไหร่
250,000
No.
ได้กี่ต้นครับ
ได้ที่อะไรเลยแพงชิบหาย
โอเค เราไปดูต้นของเราดีกว่า ผมยังไม่เคยเห็นของจริงเลย ซื้อไว้อย่างเดียว ไปดูกัน พี่บอลมาทำอะไรครับ
ไม่ได้มาส่ง
มาส่งอะไรครับ
รองเท้าส่งรองเท้า
ส่งเท้าให้
มึงเอาไปลงแล้วกูอันด้วยแอบถ่ายกูด้วย
อะไร กูไม่รักมึงแล้วไอ้
ใจเย็นหมด ประเทศไทย
พนักงานที่นี่แม่งโคตรไนซ์
เอาที่นู่นไม่ไหนเหรอ
โอ้โห วันนี้ฝนจะตกนะฮะ ก็เลย ยังไม่ไปดูต้นไม้ดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวแสงมันจะไม่สวย แล้วก็ ก็เลยแยกกับพี่บอลนะครับ กำลังไปเล่นสเก็ตนะครับ ก็น่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ วันนี้เพิ่งวันแรกนะที่กลับบ้านแบบ อยู่บ้านยังไม่ถึง1 ชั่วโมงเลยมั้ง ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะ ก็จะเป็นที่ที่ทุกคนแบบว่าไปทำกิจกรรมที่นั่นต่างๆ วิ่งเดินปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ย ส่วนผมก็จะไปเจอเพื่อน เป็นเพื่อนสมัยมัธยมนะที่นั่น เขาก็เพิ่งตั้งแก๊งใหม่นะครับ สวัสดีครับ ผมเอากล้องมาถ่ายด้วยครับ
เอาแผ่นมาเล่นด้วยหรือเปล่า
อะไรนะ
เอาแผ่นมาหรือเปล่าครับ
เอามาครับทำไมเสียงย้วยยังครับ
ย้วยมากเลยครับเพิ่งตื่น
ไปทำอะไรมา นี่มีอยู่ใครบ้างเนี่ย
นี่แหละสองคนนี่แหละ <laughs> เออ
สองคนนี่เหรอ แก๊งใหญ่ยังวะ
ใหญ่ไหม
เดี๋ยวไปเอาบอร์ดก่อน
โอเค
แก๊งใหญ่มาก มีสองคน เอาละเอาละเป็นนักกิจกรรมจริงๆเลย ไม่เล่นเซิร์ฟสเก็ตเลยนะครับ ตอนอยู่กรุงเทพ ไม่เล่นเลย เป็นระยะเวลาเกือบ3 เดือนแล้ว เพราะว่าไม่กล้าออกไปไหนเลย กลัวมาก วันนี้ดีใจมากที่ได้เอามันมาเล่นสักทีนะครับ มั่วๆไป เคาะสนิมกันหน่อย อย่า
Splice Original.
ช่วยหน่อยนะคะสนับสนุนหน่อยนะครับ
กูไม่เข้าใจมันไม่ใช่ธรรมชาติคน
มันไม่ใช่ธรรมชาติแต่ใช่แต่มึงต้องทำให้คนดูเห็นภาพว่าแบบรู้สึกอยู่กับ moment ที่มึงอยู่อ่ะ ตอนนี้นะครับโอ้โห